นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอน้อมบูชาพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติบูชา ซึ่งเป็นการบูชาอันสูงสุด ขอความเจริญในธรรมให้มีแด่พระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พระคุณเจ้าทุกๆรูป เจริญพรอุบาสกอุบาสิกา ทั่วทั้งประเทศ และบนโลกใบนี้ พวกเราจะได้มาร่วมกันฝึกจิตตามแนวทางมหาสติปัฏฐาน 4 อริยมัคค์มีองค์ 8 ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ขอพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ขอให้ทรงหายจากพระประชวรโดยเร็วพลัน พวกเรามาร่วมฝึกจิตไปพร้อมๆกัน หงายมือไว้ที่หน้าตัก สูดลมหายใจยาว ผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ช้าๆ สูดลมหายใจยาวอีกครั้งหนึ่ง ผ่อนความรู้สึกลงไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ ยกมือขวาขึ้นมา2นิ้วแตะไปที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่คือฐานของจิต สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ จะมีความรู้สึกปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ รู้สึกไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เห็นการเกิดดับ เห็นจิตเกิดดับเป็นปรมัตถ์ภายใน เป็นไปเพื่อละอาสวะกิเลส เมื่อทุกคนได้ตามรักษาจิต เห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆ 7 วัน 7 เดือน 7 ปี สามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ถ้ายังมีสังโยชน์เหลืออยู่จะได้เป็นพระอนาคามีในที่สุด สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ เห็นการเกิดดับภายในไปเนืองๆทุกขณะ นิ่งก็รู้สึกในความนิ่ง สงบก็รู้สึกในความสงบ เมื่อรู้จักฐานของจิตแล้ว กลางอกยังรู้สึกไว้อยู่ ตั้งแต่นี้ต่อไปไม่เราจะยืน เดิน นั่ง นอน จะกินข้าวอาบน้ำ ตามรักษาจิตไปทุกขณะ เพราะบุคคลใดตามรักษาจิต บุคคลนั้นย่อมพ้นจากบ่วงมารได้ เมื่อเรียนรู้เข้าถึงจิต เข้าถึงฐานจิตภายในแล้ว พวกเราจะได้มาร่วมกัน น้อมแผ่เมตตาจากจิตภายในที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า เมตตาเมื่อเจริญให้มาก กระทำให้มาก ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา จิตจะตั้งมั่นได้อย่างรวดเร็ว ค่อยๆเอามือออกช้าๆ ยกมือขึ้นมาทั้งสองข้าง สังเกตความรู้สึกที่มือไว้ เหมือนแบตเตอรี่ ใครไม่มีไฟหลวงพ่อพ่วงให้ พ่วงไปแล้วทุกคนไปพ่วงต่อได้เลย สังเกตความรู้สึกที่มือไว้ จะมีกระแสอุ่นๆร้อนๆ วุบๆวับๆอยู่ที่มือเรา คราวนี้ลองขยับมือเข้าช้าๆ จะคล้ายๆเหมือนมีแรงดึงดูดเหมือนแม่เหล็กดูดไปอยู่ที่มือ ให้เรียนรู้ว่าเห็นการเกิดดับเป็นปรมัตถ์ภายในมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่สัมผัสได้ด้วยความรู้สึกภายใน คราวนี้มือนิ่งสักครู่ตามองมาที่มือหลวงพ่อแต่ความรู้สึกอยู่ที่มือเราเองมืออยู่เฉยไม่ต้องขยับนะลองรับคลื่นกระแสดู เวลาหลวงพ่อส่งคลื่นไปมีกระแสอะไรวิ่งเข้าไปที่มือเราไหม จะมีคลื่นกระแสวุบวุบอยู่ที่มือเรา เมื่อเราน้อมแผ่เมตตาจากจิตภายในนี่แหละกระแสจะส่งถึงพระองค์ คราวนี้ทุกคนลองเคลื่อนมือดูอีกทีซิมีกระแสอะไรอยู่ที่มือเราไหม ตาเรามองอยู่หูฟังอยู่ความรู้สึกอยู่ที่กลางอกบริเวณลิ้นปี่ คราวนี้มือนิ่งสักครู่สูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆหงายมือไว้ตามองมาที่มือหลวงพ่อนะทุกคนเป็นผู้รับลองรับกระแสดูอีกครั้งหนึ่งจะมีกระแสอะไรลงไปที่มือเรา หลวงพ่อเคลื่อนมือมีคลื่นกระแสอะไรลงไปที่มือเราไหม สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ที่มือรู้สึกไป อยู่นะคราวนี้หลวงพ่อเคลื่อนมือเป็นวงกลมมีการเปลี่ยนแปลงของกระแสไหม สัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ หลวงพ่อขยับมือขึ้นลงคลื่นกระแสต่างกันไหมความรู้สึกให้เรียนรู้ว่าคลื่นกระแสส่งถึงกันได้เวลาพวกเราน้อมแผ่เมตตาถวายเป็นพระราชกุศล เราจะได้เรียนรู้ว่าพระองค์ทรงจะรับได้อย่างแน่นอน อยู่นะค่อยๆมือลงสูดลมหายใจยาวผ่อนความรู้สึกลงมาที่กลางอกค่อยๆหลับตาช้าๆสัมผัสความรู้สึกกลางอกบริเวณลิ้นปี่ไว้ทุกคนหงายมือไว้ที่หน้าตัก กลางอกบริเวณลิ้นปี่รู้สึกไว้ที่มือรู้สึกไป จะมีกระแสวุบวุบจากกลางอกแผ่ออกไปได้ทั่วล่าง น้อมกุศลจากจิตภายใน มีทั้งพระมหาเถระพระเถรานุเถระพระคุณเจ้าทุกๆรูป และอุบาสกอุบาสิกา ทั่วทั้งประเทศ และทั่วโลกใบนี้ ได้เจริญมหาสติปัฏฐานสี่อริยมัคค์มีองค์8ซึ่งเป็นทางดับทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ได้ตรัสรู้ดีแล้ว ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล ถวายพระพรชัยมงคล ขอน้อมกุศลผลบุญนี้ น้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน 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 ให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและสมบูรณ์ ให้ทรงเป็นมิ่งขวัญแก่ปวงชนชาวไทยตลอดกาล ขอพระองค์ทรงหายจากพระประชวร โดยเร็วพลัน ขอพระองค์ทรงหายจากพระประชวร โดยเร็วพลัน ขอพระองค์ทรงหายจากพระประชวร โดยเร็วพลัน ภายในจะสงบไปเรื่อยๆจิตภายในจะปล่อยวางไปเรื่อยๆไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไร ตามรักษาจิตไปทุกขณะเพราะบุคคลใดตามรักษาจิตบุคคลนั้นย่อมพ้นจากบ่วงมารได้ เจริญธรรม ถวายพระพร